วิธีการที่จะทำให้คุณพลิกชีวิตและดึงตัวเองกลับขึ้นมาได้ ต้องเปลี่ยนแปลงสภาวะอารมณ์ตัวเองทำตัวเองให้อารมณ์ดีมีความสุข พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวเองชอบ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวเองสบายใจและมีความสุข เดี๋ยวหนทางและวิธีการจะตามมาเอง คุณเคยเจอทางตันในชีวิตปะคิดหาหนทางก็ไม่ออก ไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนมืดแปดด้าน คิดว่าชีวิตนี้น่าจะจบแล้วแน่นอน ชีวิตเจอหายนะแล้วไปไม่ถูกหลายๆ คนเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรต่างๆ จมอยู่กับปัญหา คิดถึงแต่ปัญหาวนเวียนซ้ำๆคิดบางอย่างผลลัพธ์ในชีวิตตอนนั้นอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่ แต่คุณคิดถลำลึกไปแล้วว่า แล้วถ้ามันหนักกว่านี้ล่ะจะเป็นยังไง ถ้ามันไปต่อไม่ได้ล่ะชีวิตคุณจะเป็นยังไง พอคุณยิ่งคิด คุณยิ่งหมดพลัง คุณยิ่งหมดแรง สุดท้ายแล้วคุณไม่มีไอเดียที่จะลงมือทำอะไรเลย ไม่มีวิธีการที่จะทำอะไรให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลง วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยคือ คุณต้องตั้งสติให้ได้ก่อน คุณต้องรู้เอาไว้ให้ได้ว่า ถ้าคุณยิ่งเครียด คุณจะยิ่งตัน ถ้าคุณยิ่งเครียด คุณจะไม่มีหนทางจะหาหนทางไม่เจอเลย เพราะนั้นต้องตั้งสติให้ได้ทำสภาวะอารมณ์ตัวเองให้ดี ยกตัวอย่างเวลาที่ผมคิดเครียด หรือคิดหาหนทางไม่ออก หรือเวลาเจออุปสรรคอะไรต่างๆ ผมจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุข ยกตัวอย่างเช่น เล่นกับลูกเล่นกับครอบครัว หรือพาตัวเองไปพักผ่อนไปเที่ยวในสถานที่ที่ชอบเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมมีสภาวะอารมณ์ที่ดี เริ่มผ่อนคลาย เริ่มสบายใจ ผมจะเริ่มคิดหาหนทางได้มากขึ้น ผมจะมีแรงมีพลังกาย มีพลังใจที่ดี สุดท้ายแล้วพอเรามีสภาวะอารมณ์ที่ดี ไอเดียต่างๆ วิธีการต่างๆ มันจะไหลมาเอง พอเราเริ่มคิดหาหนทางได้แล้ว เริ่มมีไอเดียแล้ว เริ่มมีวิธีการแล้ว เราก็ลงมือทำอย่างมีสติ ลงมือทำแบบชัดเจน ตามวิธีตามแผนงานที่เราวางเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอทางตัน สิ่งแรกที่ต้องทำเลยต้องเปลี่ยนแปลงสภาวะอารมณ์ตัวเองทำตัวเองให้อารมณ์ดีมีความสุข พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวเองชอบ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวเองสบายใจและมีความสุข เดี๋ยวหนทางและวิธีการจะตามมาเอง ผมเคแมนเด็กช่างร้อยล้าน